ถูกทั้งงาน ถูกทั้งหัวใจ แต่น้องบีมมีแฟนแล้ว ก็คงจีบไม่ได้
ถ้าไม่ลอง พี่นายจะรู้เหรอว่าจีบไม่ได้
บีม
เฮ้ย ไม่เห็นเหรอว่าพนักงานเขาทำงานกันอยู่รปภอย่างแกมีสิทธิ์อะไรมานั่งเสนอหน้าตรงนี้ ลงไปข้างล่างเดี๋ยวนี้
มีอะไรในใจ อยากจะพูดกับพี่ไหม
มี ฉันขอประกาศ เลิกกับแกอย่างเป็นทางการ
Lovely Family TV
ฮะ รับเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ แผนกเราขาดตำแหน่งนี้อยู่พอดี คุณเดี่ยวไปประจำจุดไปเผื่อลูกค้ามา
ครับคุณวัน ไปก่อนนะ เอ้าฟ้า ขึ้นห้องนายเหรอ
อืม เออ พี่เดี่ยว เที่ยงนี้กินอะไรอ่ะ
อะไรก็ได้ ฟ้าเลี้ยงนะ เพราะเมื่อวานพี่เลี้ยงส้มตำแล้ว
ได้ได้
ไปโบกรถก่อนนะ
อืม
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
ชั้นไหนคะคุณธนพัฒน์
ชั้นสี่
บีม
กินข้าวเที่ยงกับมันทุกวันเลยใช่ไหม
ก็แม่บ้านกับรปภมันต้องกินข้าวในครัวที่เดียวกัน
แล้วนอนที่เดียวกันด้วยไหม
บีม มันไม่มีอะไรเกินเลย เชื่อใจพี่นะ
ต่อไปนี้ ห้ามเข้าใกล้มันเด็ดขาด เข้าใจไหม
เข้าใจ
โอเค มิสเตอร์โรเจอร์ ดีล See you next time. Bye. เชิญครับ
เชิญทางนี้ค่ะ พี่มิ้ว เลขาใหม่ของท่านประธาน ท่านประธานเขาฝากให้สอนงานให้หน่อย
ได้
สอนงานอย่างเดียวนะ ห้ามจีบคุณออมล่ะ
บ้า
คุณออมมีแฟนยังคะ ไม่ตอบแสดงว่าโสด งั้นขอตัวกันนะคะ
ถูกไหมคะพี่นาย
ถูกครับ ถูกทั้งงาน ถูกทั้งหัวใจ
แล้วถูกหัวใจมันยังไงเหรอคะพี่นาย
ต้องโดนจีบ แต่น้องบีมมีแฟนแล้ว ก็คงจีบไม่ได้
แล้วถ้าไม่ลอง พี่นายจะรู้เหรอว่าจีบไม่ได้
ถ้างั้นพี่จีบนะ
ค่ะ
บีม เอ่อ เอ่อขอโทษ นึกว่าพักเที่ยงแล้ว
ยังไม่พัก มีอะไรพี่เดียว
อ๋อ ก็จะชวนกินข้าวไง
เออบีมยังไม่พัก ไปกินก่อนเลย
ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่นั่งรอตรงนี้แหละ
เฮ้ย ไม่เห็นเหรอว่าพนักงานเขาทำงานกันอยู่ รปภอย่างแกมีสิทธิ์อะไรมานั่งเสนอหน้าบนนี้ ลงไปข้างล่างเดี๋ยวนี้
ครับ
น้องบีม ตอนนี้ก็ไม่มีใครขัดจังหวะเราแล้ว
ค่ะ พี่นาย นี่ แม่บ้าน แกมาแอบฟังฉันเหรอ
แอบฟังอะไรคะ
แกได้ยินอะไรบ้าง ที่ฉันสองคนคุยกัน
หนูไม่ได้ยินหรอกค่ะ เพราะหนูใส่หูฟัง เรื่องบางเรื่องไม่จำเป็นต้องได้ยิน แค่มองแววตาก็รู้แล้วว่ามันคืออะไร
ที่พวกเราได้มาประชุมกันในวันนี้ เพราะวันมีข่าวจากท่านประธานมาแจ้งให้ทราบค่ะ วันเสาร์นี้บริษัทเราจะมีการจัดงานเลี้ยง ต้อนรับเลขาใหม่ นั่นก็คือคุณออมค่ะ และจะมีการเต้นรำโดยให้พนักงานจับคู่กันค่ะ
เออคุณน้องครับ พอจะให้เกียรติเต้นรำกับผมได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ขอบคุณครับ
เอ้าพี่มิวไม่คู่กับหนูหรอ หนูไม่มีคู่นะ
พี่นาย เต้นรำเป็นไหม
ได้สิ
งั้นเราจับคู่กันนะ
ได้ ได้ครับ ผมเตรียมไว้แล้วครับ เดี๋ยวเย็นนี้ผมเอาไปให้นะครับ ว่าแต่ค่าใช้จ่ายในการดำเนินการ อย่าลืมเตรียมให้ผมนะครับ โอเค แล้วเจอกันครับ
พี่นาย ไป
จ้ะ
พี่เดี่ยว เต้นเป็นเหรอ ถึงมาจับคู่กับฟ้า
ไม่เป็นหรอก
อ้าว
เดี๋ยวให้ผู้จัดการสอน
ผมก็เต้นไม่ค่อยเป็น เดี๋ยวให้เลขาออมสอน
ฉันก็เต้นไม่ค่อยเป็นหรอก
พี่นายเข้ามาข้างในดีกว่าค่ะ ข้างนอกร้อน
ถือกระเป๋าพี่หน่อย เดี๋ยวพี่ไปเข้าห้องน้ำก่อน
ได้ค่ะที่รัก รีบมานะ
บีม
อะไร อีหลอกพอ
มีอะไรในใจ อยากจะพูดกับพี่ไหม
มี ฉันขอประกาศ เลิกกับแกอย่างเป็นทางการ
เชิญค่ะท่าน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตามสบายลูก หนูวัน
ค่ะท่านประธาน ก่อนที่เราจะเริ่มงานเลี้ยง วันมีเรื่องจะแจ้งสองเรื่องค่ะ เรื่องแรก ทางบริษัทพบการทุจริตของพนักงานบางคน
เป็นไปได้เหรอคะคุณวัน แล้วมีหลักฐานเหรอคะ
หลักฐานเหรอคะ ก็ที่คุณบีมถืออยู่ไงคะ มันคือเอกสารข้อมูลความลับของบริษัท
อ้าวท่านประธาน สวัสดีครับ
พี่นาย อะไรอยู่ในกระเป๋า
คือ
เอกสารความลับของบริษัทใช่ไหม
รู้ได้ยังไงอ่ะ
ทำไมบริษัทจะไม่รู้ ตอนนี้ตำรวจกำลังจะมาแล้ว คุณโดนจับแน่
ตำรวจ ผมไม่รู้เรื่องนะครับ ผมไม่รู้เรื่อง
พี่นาย พี่นาย ไอ้นาย เออ ท่านประธานคะ หนูไม่รู้เรื่องนะคะ มันฝากหนูถือค่ะ เอกสารอยู่ครบค่ะท่าน
งั้นคุณบีมก็ไม่ผิด
เออคุณวัน แล้วเรื่องที่สองล่ะคะ
เรื่องที่สอง คุณเดี่ยวจะไม่ได้เป็นรปภที่นี่แล้วนะคะ
ว้ายโดนไล่ออกอีรปภสมหน้า
แต่คุณเดี่ยวจะมารับตำแหน่ง รองประธานของบริษัทเราค่ะ
ดีใจด้วยนะลูก เดี่ยวลูกพ่อ เดี่ยว
พ่อ สวัสดีครับ
สวัสดีลูก เดี่ยวมาสมัครงานเหรอ
ครับพ่อ แล้วพ่อล่ะครับ มาทำอะไรแถวนี้
พ่อเป็นประธานบริษัทที่เดี่ยวมาสมัครเป็นรอพอ
พ่อ
เดี๋ยวพ่อให้เดี่ยวไปทำตำแหน่งอื่นนะ
ไม่เป็นไรครับพ่อ ผมไม่มีวุฒิ ผมเป็นรปภดีแล้ว
เดี่ยวเอ้ย ตั้งแต่พ่อเลิกกับแม่ของหนู เราก็ไม่ได้เจอกันเลยนะลูก ให้พ่อช่วยเรื่องงานนะ
ไม่เป็นไรจริงๆครับพ่อ แต่ถ้าพ่อจะช่วย ช่วยฝากแฟนผมเข้าทำงานได้ไหมครับ เขาตกงานเหมือนกันครับ
ได้สิลูก
ขอบคุณครับคุณพ่อ
ได้ไง ได้ไง ได้ไง
นี่แหละนะที่เขาว่า สิ่งที่ต้องทำคือความดี สิ่งที่ต้องมีคือคุณธรรม และสิ่งที่ต้องจำคือบุญคุณ เกิดเป็นคนอย่าเนรคุณคน
อย่าได้มีที่ยืนขอให้คืนกลับไปคำสาปแช่งร้ายร้ายขอให้คืนสู่เธอให้ชีวิตต่ำต้มให้บาปถมตัวกายที่เธอหวังจงพังทลาย